เคลื่อนไหวกันใหญ่เลยนะทำเอาแตกแตนปนแตกตื่นกันไปหมดเลยค่ะ เมื่ออยู่ๆค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ Dj snake แกก็กลับมาค่ะ แต่เท่านั้นก็ยังไม่พอนะคะ เพราะว่ามีโปรดิวเซอร์นะคะ คุณ Danny Chung เขากลับมาด้วยนะคะ งานนี้ค่ะเลยต้องขอมาอัปเดตนะคะ ความเคลื่อนไหวกันสักหน่อยค่ะ โดยเมื่อคืนนี้นะคะราวๆประมาณเที่ยงคืนค่ะ อยู่ๆค่ะ Dj snake ค่ะ แกก็กลับมาสปอยอีกแล้วค่ะ คราวนี้นะคะ แกมาโพสต์ใน Twitter ค่ะ บอกว่า New Music this week นะคะ นั่นก็แปลว่านะคะ ภายในอาทิตย์นี้ค่ะ จะมีเพลงใหม่มาให้เราฟังอย่างนั้นเหรอคะ <laughs> อันนี้เอาจริงๆเลยนะ บอกตามตรงเลยนะคะว่าถ้าคราวนี้ค่ะ แกมาลบอีกเนี่ยสงสัยนะคะ คงจะได้กินผัดเผ็ดงูค่ะ คือไว้ใจแกไม่ค่อยได้นะ แกมาโพสต์เนี่ยก็ยังแบบว่าไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามีอีกคนค่ะที่น่าสนใจนะคะ มากกว่า ดีเจงูนะคะ นั่นก็คือโปรดิวเซอร์นะคะ คุณ Danny Chung นั่นเองค่ะ เขานะคะเคยทำงานร่วมกันกับสาวๆ Blackpink นะคะ แล้วก็เคยช่วยกันแต่งเพลงนะ ไม่ว่าจะเป็น How You Like That นะคะ Crazy Over You หรือว่า Love Sick Girl แล้วก็เพลงอื่นๆอีกมากมายค่ะ คือเขานะคะมาอัปเดต IG Story ค่ะ ด้วยภาพนี้นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมก็คงจะจำได้ใช่ไหมที่เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ น้องลิซ่าค่ะได้โพสต์คำนี้ด้วยเหมือนกันนะคะคำว่า The show must go on ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็ยังสงสัยนะว่าน้องลิซ่าจะมาสปอยเพลงหรือเปล่า หรือว่าเธอมีอะไรหรือเปล่าเลยมาโพสต์คำนี้นะคะ แล้ววันนี้ค่ะโปรดิวเซอร์นะคะเขาก็มาโพสต์ด้วยรูปภาพรูปเดียวกันนะคะ เขียน The show must go on เหมือนกันเพียงแต่ว่าปรับมุมภาพให้มันดูเป็นอีกมุมหนึ่งเท่านั้นนะคะ ความรู้สึกก็เลยรู้สึกว่ามันมีความเคลื่อนไหวนะคะ ชักจะตื่นเต้นแล้วไง ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าอาทิตย์นี้เราจะได้ฟังเพลงใหม่หรือเปล่านะคะ แต่เห็นเขามาสปอยกันนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ แอดเห็นว่ามีความคืบหน้านะเคลื่อนไหวนะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้ทราบนะคะก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า